ตัวนี้เขาก็จิใช้รบกับ อั่น กับเวียดนามแล้วก็ลาวแล้วก็กัมพูชาครับ
อืม บ่แม่นช่วงไอ้ช่วงสงครามเย็นเนาะช่วงนั้นเนาะ
สงครามเวียดนามครับสงครามอินโดจีนครับ
สงครามเวียดนาม หม้องที่เป็นอุโมงค์นี่อยู่หม้องใด
อยู่ในอาคารกลาง
ข้างในเลยบ่ครับ
ครับ
อืม
แต่กี้มีเสาทั้งเบิดสองร้อยสี่สิบต้นครับ
อืม
ก็สิเป็นสองวงรอบข้างในเป็นวงรอบละเก้าสิบหกต้นครับ
อืม
วงรอบข้างนอกก็สิเป็นวงรอบละสี่สิบแปดต้นครับ ก็เป็นรับส่งคลื่นสัญญาณวิทยุครับ
โอ้ร่มรื่นดีเนาะ
ครับ
เขียวขจีเลย
แต่กี้มันก็สิเป็นบ่ บ่มีป่าเลยครับ
อา
ก็สิเป็นพื้นที่ราบที่เขาเกตไถออก
มีนักท่องเที่ยวมาเฮ็ดกิจกรรมอิหยังแหน่ครับ
ก็ล่าสุดก็ ทอทอทอครับ กรมการท่องเที่ยวเขามาจัดงาน
อืม ปั่นจักรยานบ่รึหยัง
เลี้ยง บ่ครับ งานเลี้ยงบริษัทเขาเจ้า
อืม เรากำลังย่างเบิ่งร่องรอยอดีต ยุคสงคราม ตอนนี้เห็น เห็นสหรัฐ ยุคนั้นสหรัฐสู้กับ กับ
เวียดนามครับ
กับเวียดนามกับรัสเซีย
ครับ
รอบนี้กำลังเปิดศึกกับจีน <laughs>
เป็นสนับสนุนของเวียดนามใต้ครับ
อืม หม้องที่เป็นฐาน ฐานบินนี่ก็อีกหม้องหนึ่งแม่นบ่ครับ
แม่นครับ เป็นของกองบินยี่สิบสามครับ แต่กี้กองบินยี่สิบสามก็เป็นของสหรัฐครับ
อืม เข้าเบิ่งได้บ่ สามารถย่างเข้าได้บ่
บ่ครับ
บ่ได้เป็นพื้นที่ ไอ้ ต้องห้ามแม่นบ่ครับ
ครับ
อ๋อ เพราะ
ก็ไป มันก็ไปในนามแค่เป็น เดินทางซื่อซื่อครับ
อืม
ถ้าไปท่องเที่ยวเขาบ่เปิดครับ
อืม โอ้ ร่มรื่นดีอะ เบิ่ง
เครื่อง เครื่องบินติดอาวุธ เครื่องบินตรวจการก็สิอยู่กองบินยี่สิบสามครับ ตรงนี้ก็สิเป็นเขาใช้แต่เฮลิคอปเตอร์ครับ
อืม ใน ใน ในยุคนั้นหรือยุคปัจจุบันเฮลิคอปเตอร์อ๋อ
ยุคนั้นครับ ยุคนี้ก็เฮลิคอปเตอร์ก็ยังใช้อยู่ครับ อยู่ด้านในครับ
อืม
เป็นของ ทบ. ครับ
สดชื่นมาก <chuckles> เห็นสีเขียวธรรมชาติ เอ่อ ผมสิไป ไปอำเภอสว่างเนี่ย คันไปเที่ยงเนี่ยมันสิ มัน มันสิฮอดประมาณจักโมง
โอ้ ก็
เลยหนองหานไปอีก <chuckles>
ผมว่าสิไปประมาณเที่ยงครับ
อืม
สั่วรถมันสิออกก็เป็นชั่วโมงครับ
อืม
ถ้าไปประมาณฮอดพู้นก็บ่ายสามสี่โมงครับ
อืม โอ้โฮ อยู่ในลัก ลักษณะวงกลมเนาะ
แม่นครับ มันสิเป็นวงกลมครับ
อืม
มันสิเป็นสามวงรอบครับ
อืม
แต่ว่าละวงรอบก็สิเป็นคลื่น คลื่นความถี่ต่างกันครับ
ครับ
ครับ
หม้องหั้นแม่นอิหยังน่ะ
ตรงไหนครับ
หม้องข้างหน้าไหม เป็นตึกเป็นตึกเก่าบ่
ตรงนั้น เป็นศูนย์บัญชาการครับ แต่กี้
เอ้า คือ คือ คือพังแล้ว <chuckles>
เขาก็ระเบิดทำลายถิ้มครับ เพื่อ
อ๋อ
ปกปิดข้อมูลหลักฐานทางทหารของเขาครับ
บ่แม่นช่วง อั่น ช่วงที่ว่าแพ้ แพ้สงครามแล้วสิออกจากภูมิภาคติ
ครับใช่ ครับ แพ้สงครามแล้วก็กลับไป
อ๋อ ใช้ระเบิดถิ้มเลยเหรอ
ครับ ระเบิดถิ้มครับ
<chuckles> เออ เพราะว่าช่วงนั้น ช่วงนั้นลาวก็แตกเนาะ ไปเฮ็ดสงครามในลาว
แม่นครับ
ลาวก็ ลาวก็เปลี่ยนเป็นคอมมิวนิสต์ แพ้ เวียดนามก็แพ้ เข้าอันนี้ก่อนแม่นบ่ครับ
ครับ
นี่ครับ